สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านกุดม่วง ตำบลตะเคียน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะคะ
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่บ้านของคุณลุงจำปานะคะ วันนี้พวกเราก็จะพากันไปเรียนรู้ เกี่ยวกับวิธีการทำโอ่งซีเมนต์ค่ะ ไปกันเลย
ไปค่ะ นี่เราก็มาถึงสถานที่กันแล้วนะคะ
สถานที่ที่เราจะเรียนรู้การทำโอ่งซีเมนต์นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
คุณ
ผม
ตา ตาชื่ออะไรคะ
ผมชื่อจำปามงขุนทดครับ
อนุญาตถามตาว่า การประวัติการปั้นโอ่งเนี่ยมันมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่
การปั้นโอ่งนี้มามีมาหลายนานแล้วประมาณประมาณสักสามสิบสี่สิบปีได้แล้ว
จ้ะ
ไอ้ช่างที่มาที่แรกคือช่างลพบุรีมาจากลพบุรีเขาเอานำเข้ามาทำก่อน ครั้งแรกนั่นเขาใช้พิมพ์แบบ กระสอบป่านมาตัดเป็นพิมพ์รูปคล้ายๆรูปโอ่งแล้วเขาก็ใช้ เขาใช้แกบยัดเข้าไป แกบยัดเข้าไป ต่อมามันเอาออกยากเขาก็ใช้พิมพ์อีกอย่างหนึ่งคือใช้ไม้ ไม้เนื้ออ่อนคือเป็นไม้นุ่นน่ะ
จ้ะ
มาตัดทำเป็นพิมพ์ประมาณสักหกเจ็ด หกหกเจ็ดอันนะทำเป็นชั้นๆเนี่ย ระยะระยะห่างพอดีที่จะทำเป็นลูกโอ่งลูกลูกโอ่งแล้วแบบนี้ต่อมากับชาวบ้านเพิ่มไปทำกับหมอช่างบำเพ็ญแล้ว เมื่อทำเป็นแล้วเขาก็ขยายตัวเขาออกมาปีกตัวเขาออกมาทำเป็นโรงงานเนี่ย
จ้ะ
ทำเป็นโรงงาน และการทำพิมพ์ต่อมาที่หลังจากไม้แล้วนั่นเขามา ไม้ไอ้ที่ไม้เนื้ออ่อนเป็นไม้งิ้วมันลำบากเขาก็มาทำโค้งเป็นพิมพ์แบบนี้อ่ะเนี่ยพิมพ์ลักษณะนี้
อันนี้เป็นอันนี้เป็นไม้ไหมจ๊ะ
อันนี้เป็นไม้แล้วเขามาทำเป็นพิมพ์
จ้ะ
พิมพ์เขาจะไปวางไปไอ้ผสมปูนแล้วมาวางมันจะออกลักษณะนี้อ่ะ
จ้ะ
นั่นเนี่ย
อันนี้จะได้ขนาดพอดี
จะได้ขนาดพอดีแต่ลักษณะนี้ขนาดพอดี
ขนาดพอดีเท่ากัน
ประกอบกิจการอันเนี้ยโอ่งใหญ่เนี่ยจึงได้ฉายาว่าโอ่งใหญ่กุดม่วง
จ้ะ จ้ะ
เพราะมีชื่อเสียงทำทุกจังหวัดในประเทศไทย ที่กุดม่วงนี่ไปทำหลายจังหวัด
อ๋อ
เชียงใหม่ใต้อย่างเนี้ย
จ้ะ
แทบทุกจังหวัด
มหาสารคามก็ไป
ครับ
เป็นวิธีการทำฐานของโอ่ง เพื่อที่จะตั้งแบบลูกต่อไปนะคะ นี่นะคะเป็นการขึ้นแบบ
People get ready, get ready, 'cause here it comes, it's a light, a beautiful.
พอทำฐานเสร็จแล้วนะคะ เราจะตั้งแบบของโอ่ง แล้วเราก็จะได้รูปแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ดินเหนียวมาโอบแบบของโอ่งให้ทั่วนะคะ
Told me, son, in life you're gonna go far.
ขั้นตอนนี้เป็นการเทปูนให้ทั่วโอ่งนะคะ แล้วก็ทำการฉาบให้ได้ความหนาที่เท่ากันนะคะ
Just know, wherever you go, you can always come home. two hundred forty thousand miles from the moon. We've come a long way to belong here, to share this view of the night, a glorious night. Over the horizon is another bright sky. Oh my, my, how beautiful. Oh my irrefutable father, he told me, son.
ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการฉาบให้ผิวของโอ่งมีความเรียบเนียนนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นการทำเส้นลายของโอ่ง และใส่ท่อระบายน้ำนะคะ
ค่ะพอเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะประมาณแบบนี้นะคะ ก็สำเร็จรูปแบบนี้ แล้วก็สามารถเอาออกไปจำหน่ายตามหมู่บ้านหรือต่างอำเภอหรือต่างจังหวัดได้
Oh, you can always come back. Every road is a slippery slope. There is always a hand that you can hold on to. Looking deeper through the telescope, you could see that your home's inside of you. Just know that wherever
อายุการใช้งานของโอ่งใช้ได้ดีแล้วก็นานขนาดไหน
อายุการใช้งานนี่มันอยู่กับที่สูตรผสมนะ ถ้าเขาผสมสูตรที่เข้มจากน้อยคือแบบว่านั่นก็ใช้นานได้นานได้โดน ถ้าโรงงานไหนบ่เต็มสูตรกับการใช้งานก็จะได้หน่อยหน่อยปีลงมา
จ้ะ
ก็ตั้งแต่ประมาณห้าหกเจ็ดแปดปีขึ้นไปแหละ
จ้ะ
ก็ประมาณตั้งยี่สิบปีก็คงจะหมดสภาพ
แล้วระหว่างโอ่งซีเมนต์กับโอ่งโอ่งดินน่ะจ้ะมันแตกต่างกันยังไงมันใช้ได้ดีกว่ากันยังไง
โอ่งดินกับโอ่งซีเมนต์นี่นะมันมันแตกต่างกันอยู่ที่ว่าหนึ่งโอ่งซีเมนต์นี่ใช้น้ำได้หลาย
จ้ะ
แต่น้ำในในโอ่งซีเมนต์นี่มันมันไม่เย็นคือโอ่งดินโอ่งดินนี่เมื่อทำแล้วมันจะเอาไปใต้น้ำไว้รับประทานเนี่ยมันจะเย็น แต่โอ่งซีเมนต์นี่มัน มันจะมีลักษณะอยู่ตัวคือแปลว่าบ่เย็นหรือก็บ่ร้อนนั่นแหละครับ
สวัสดีค่ะคุณยาย
ยายสวัสดีเออ
อ่าคุณยายซื้ออหย่างจ้ะ
ซื้อระเบียบ
อ๋อล่ะคุณยายซื้อโอ่งมาในราคาจักบาทจ้ะ
ยายซื้อมาน่ะตั้งแต่หน่วยละตะกี้สามร้อย
อ๋อเราอายุการใช้งานมันใช้ดีบ่จ้ะ
ได้ดี เพราะว่า แต่แต่ยายออกมาน่ะห้าสิบปี มาบ้านหลังเนี่ย แล้วโอ่งก็ยังได้ใช้อยู่เลยเนี่ย
ไว้ถ้ารินน้ำกรองน้ำฝนติจ้ะ
เออ รองน้ำฝนแล้วก็เขาก็เอาหุงข้าวด
เวลาน้ำแรงเขาก็ทุกน้ำมัน
ี เออดีกว่าน้ำประปา
ค่ะวันนี้เราก็ได้รู้จักการอ่าการใช้งานของโอ่งแล้วก็ขอขอบคุณคุณยายระเบียบมากนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะต้องขอขอบคุณคุณป้าคำผายและคุณลุงมานัสนะคะที่ให้คำแนะนำความรู้เกี่ยวกับการปั้นโอ่งนะคะและที่สำคัญที่สุดเลยต้องขอขอบคุณคุณลุงจำปามากนะคะที่ให้ความรู้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเอ่อการสถาเอ่อการทำงานในครั้งนี้นะคะและขอบคุณสถานที่นะคะที่เอื้ออำนวยต่อการทำงานของพวกเราในวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
Share this view of the night, a glorious night. Over the horizon is another bright sky. Oh my, my, how beautiful. Oh my.